สำหรับคอหวยเลขเด็ดนะ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสาม วันนี้นะ มีเลขที่เป็นเลขโดดเด่น ได้แก่ เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสอง เวลาเราได้เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสองเนี่ย เราจับรวมกันก่อนได้เลยนะ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะรวมกันได้สามนะดังนั้นมีเลขสามที่เป็นเลขเด่นเลขระวังเพิ่มขึ้นมานะ หลังจากนั้นเราไล่หมวดเลย ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ไปถึง ศูนย์ เก้า แต่ให้ระวัง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หมวดหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ไล่หมวดเลย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ไปถึง หนึ่ง เก้า แล้วก็ระวัง หนึ่ง ศูนย์ กับ หนึ่ง สอง พอถึงเลขสอง ทำยังไง ก็ให้เราเนี่ยไล่หมวด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นี่คือเลขที่อาจารย์คิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นเลขโดดเด่นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสาม ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะลองใช้ลักษณะของลูกเต๋า ลูกเต๋าอะที่อาจารย์แนะนำว่าสามารถเอามาทอย สามารถเอามาทอยนะ เพื่อทำการหาเลขมงคลประจำวัน เป็นลูกเต๋าที่ผ่านการใช้ในคาสิโน แล้วก็เคยกินตังเจ้ามือมาหมดแล้ว อ่ะ วันนี้อ่ะ อาจารย์นำมาทอยให้ดูเลย ว่าฤทธิ์ของลูกเต๋าที่เคยกินตังเจ้ามือมาแล้วนั้นนะเมื่อมาทอยแล้วจะได้เลขอะไร แล้วเราเอามาบวกลบคูณหารนะ นี่นะ นี่นะ สาธุ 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 วันนี้นะ เต๋ากินตังเจ้ามือนะ ขอสามเลข ขอสามเลข ที่จะเป็นเลขที่ใช่ เป็นเลขที่นำโชคนำลาภให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์โอมมหามนตา เต๋าที่กินตังเจ้ามือเคยกินตังมาเป็นแสนเป็นล้านแล้ววันนี้ขอให้กินตังเจ้ามือให้ลูกศิษย์เลขสี่นะ เลขห้านะ แล้วก็เลขหนึ่ง ดังนั้นได้สี่ได้ห้าได้หนึ่ง ก็อย่าลืมนะ เมื่อกี้มีหนึ่งศูนย์สอง อันนี้สี่ห้าหนึ่งนะหนึ่งซ้ำกันนะ สี่ห้าหนึ่งเนี่ย เราอ่ะจับได้เลย เอาอะไรนะ เอาสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกศูนย์ได้หนึ่ง วันนี้ก็ถือว่าหนึ่งเป็นเลขเด็ด เป็นเลขเด่น เป็นเลขระวัง อ้าว แล้วไงต่อ สี่ห้าหนึ่งก็ไล่หมวด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ไปถึง สี่เก้า ระวัง สี่ห้า สี่หนึ่ง ห้า ไล่หมวด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้า ห้า เก้า และระวัง ห้าสี่ กับ ห้าหนึ่ง หนึ่ง ก็ระวังตัวของเขาเอง หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า อ๋อ ทุกตัวนะ หนึ่งศูนย์ สอง สี่ ห้า เนี่ย ระวังเบิ้ลหมดเลยนะ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า นี่เป็นเลขที่ต้องระวังทั้งสิ้น เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้ในกลุ่มไลน์ด้านล่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ใครที่อยากจะรู้เลขมงคลประจำวันเนี่ยเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้านล่างนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคน